ครับ ผมชื่อ โพชราจินนะครับ ชื่อเล่นน้องควันครับ คนนั้นเลขที่แปดครับ อยู่บ้านสอบภาพหนึ่งครับ ทีนี้ผมจะมา อ่าน สะกดภาษาไทยครับ บทที่สอง กอกา ขอขา ตอตา ปอปา พอพา ยอยาสอสา กา ขา ตา ปา พา ยา สา มอยมี ดอยดี ดอยดี ทอยที บอยปี สอยสี ถอยถี มี ดี ตี ที ปี สี ถี งองู เราดู เปาปู เราดู เขาคู ชาวชู เขาหู งู ดู ปู ดู คู ชู หู กอยเก ซอยเซ ทอยเท รอยเร บอยเว หอยเห หอยเฮ เก เช เท เล เว เห เฮ อเอเอ
อา
อาดูกาตียู ขอบคุณครับ